ทำเลทองสำหรับการอยู่อาศัยและการลงทุนครบวงจร ย่าน BTS ห้าแยกลาดพร้าว ย่าน MRT พหลโยธิน เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่น่าจับตามองมากที่สุดในกรุงเทพ เนื่องจากความสะดวกสบายที่ครบครัน และการเชื่อมต่อที่หลากหลาย ทำให้เป็นที่ต้องการของผู้พักอาศัย และนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ไม่เพียงแต่จะมีศูนย์การค้าและแหล่งบันเทิงที่ครบวงจร แต่ยังมีโรงแรมคอนโดมิเนียม โรงเรียน และสวนสีเขียวที่ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตอย่างครบถ้วน สถานที่สำคัญในย่าน BTS ห้าแยกลาดพร้าว ย่าน MRT พหลโยธิน เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว หนึ่งในห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดและครบวงจรที่สุดในกรุงเทพ เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ห้างนี้เป็นศูนย์การค้าครบวงจรที่รวมทุกสิ่งที่ผู้คนต้องการ ไม่ว่าจะเป็นโซนค้าปลีก โรงแรม สำนักงาน และร้านอาหาร เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ยอดนิยมที่ดึงดูดจากคนทุกมุมเมือง และยังตั้งอยู่ใกล้กับสถานี BTS ห้าแยกลาดพร้าว และ MRT พหลโยธิน ทำให้การเดินทางสะดวกสบายมากขึ้น ยูเนียนมอลล์ ศูนย์การค้าแนวแฟชั่นที่ได้รับความนิยมจากกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงาน มีร้านค้าภายในมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ร้านค้า ตอบโจทย์ความต้องการในการช้อปปิ้งทั้งวัน อีกทั้งยังตั้งอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้า BTS ห้าแยกลาดพร้าว และ MRT พหลโยธิน เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธิน โรงภาพยนตร์ขนาดใหญ่ที่เป็นศูนย์รวมความบันเทิง และแหล่งช้อปปิ้งในย่านรัชดาลาดพร้าว นอกจากจะมีโรงหนังมากมาย ยังมีร้านอาหารและร้านกาแฟที่น่านั่งเหมาะสำหรับการพักผ่อนในวันหยุด ตลาดนัดจตุจักร ตลาดนัดในกรุงเทพมีแผงค้ากว่า แปดพัน แผงค้า ครอบคลุมทุกประเภทสินค้า ตั้งแต่ผักและผลไม้ เสื้อผ้า สัตว์เลี้ยง ไปจนถึงเฟอร์นิเจอร์ของใช้ในบ้าน ตลาดนัดนี้เปิดทำการทุกวัน แต่จะคึกคักเป็นพิเศษในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ บิ๊กซีเอ็กตร้า และเทสโก้โลตัสลาดพร้าว เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟฟ้า BTS ห้าแยกลาดพร้าว และ MRT พหลโยธิน บิ๊กซีเอ็กตร้า และเทสโก้โลตัสลาดพร้าว เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวัน ที่มีบริการที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าทั่วไป ร้านอาหาร และที่จอดรถที่สะดวกสบาย คอนโด ในส่วนนี้สามารถระบุคอนโดที่ตั้งอยู่ในย่านพหลโยธิน ลาดพร้าว ซึ่งแต่ละแห่งมีความโดดเด่นและเหมาะสมกับลูกค้าที่หลากหลาย เช่น เดอะไลน์พหลโยธินพาร์ค เดอะไลน์พหลโยธินพาร์ค ไลฟ์ลาดพร้าว ไลฟ์ลาดพร้าว เอ็ม ลาดพร้าว เอ็ม ลาดพร้าว เดอะ เครส พาร์ค เรสซิเดนซ์ เดอะ เครส พาร์ค เรสซิเดนซ์ ไนท์บริดจ์ พราม พหลโยธิน ไนท์บริดจ์ พราม พหลโยธิน ไอดีโอ ลาดพร้าว ห้า ไอดีโอ ลาดพร้าว ห้า ลุมพินีพาร์ค พหลโยธิน ลุมพินีพาร์ค พหลโยธิน เอลิโอ เดอะมอส พหลโยธิน สามสิบสี่ เอลิโอ เดอะมอส พหลโยธิน สามสิบสี่ ในส่วนของโรงแรมสำหรับผู้ที่มองหาที่พักชั่วคราว หรือมาทำธุระในพื้นที่ ก็มีโรงแรมหลายแห่งให้บริการอย่างครบครัน เช่น เซ็นทราแกรนด์ แอท เซ็นทรัลพลาซ่า ลาดพร้าว เดอะควอเตอร์ ลาดพร้าว บาย ยู เอส จี นอร์ทเกต รัชโยธิน มารวยการ์เด้นโฮเทล ลันตนารีสอร์ทโฮเทล ในส่วนของโรงเรียน ด้านการศึกษาย่านนี้ก็มีสถานศึกษาที่มีชื่อเสียง ซึ่งเป็นที่ยอมรับและได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองมากมาย เช่น โรงเรียนหอวัง มหาวิทยาลัยเซนต์จอห์น โรงเรียนอนุบาลเซนต์จอห์น โรงเรียนสตรีวรนาถ มาต่อกันในสวนสีเขียวและพื้นที่พักผ่อนครับ สวนจตุจักรเป็นสถานที่ที่ชาวกรุงเทพมักใช้ในการพักผ่อนและออกกำลังกาย มีทั้งสนามกีฬา ลานวิ่ง และพื้นที่นั่งพักผ่อนที่ร่มรื่น ต่อมาครับ สวนรถไฟ ตั้งอยู่ใกล้กับสวนจตุจักร เป็นสวนสาธารณะที่เน้นการออกกำลังกาย และกิจกรรมกลางแจ้ง เช่น การปั่นจักรยาน การเดินเล่น และการนั่งพักผ่อนในบรรยากาศที่เงียบสงบ ส่วนในการเดินทางในย่าน BTS ห้าแยกลาดพร้าว และย่าน MRT พหลโยธิน ย่านนี้ถือเป็นจุดเชื่อมต่อการคมนาคมที่สำคัญของกรุงเทพตอนบน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า รถเมล์ รถตู้ หรือแม้แต่วินมอเตอร์ไซค์ล้วนมีความสะดวกสบายเป็นอย่างมาก รถไฟฟ้า BTS และ MRT สถานี BTS ห้าแยกลาดพร้าว และ MRT พหลโยธิน เป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญของระบบขนส่งมวลชนในกรุงเทพ สามารถเดินทางไปยังโซนต่างๆของกรุงเทพได้อย่างง่ายดาย โดย BTS ห้าแยกลาดพร้าว เป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับส่วนขยายของสายสีเขียว ช่วงหมอชิด สะพานใหม่ คูคต ซึ่งช่วยให้การเดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้น และยังมีรถเมล์ที่ผ่านในย่านนี้ครับ สายรถเมล์ที่ผ่านในย่านนี้ได้แก่ อันดับที่หนึ่ง สาย แปด ตลาดแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธ ถัดมาครับ สาย เจ็ดสิบเจ็ด อู่สาธุประดิษฐ์ถึงหมอชิดใหม่ สาย เก้าสิบหก มีนบุรี ถึงสถานีรถไฟฟ้าหมอชิด สาย หนึ่งสองสอง ห้วยขวาง ไปจนถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักร สาย ห้าศูนย์สอง อู่สวนสยาม ถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สาย ห้าสามแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ถึงโรงพยาบาลสงฆ์ สาย ห้ ห้าห้าห้า รังสิตถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และยังมีวินมอเตอร์ไซค์ให้บริการครับ บริเวณห้าแยกลาดพร้าว มีคิววินมอเตอร์ไซค์ให้บริการอย่างเพียงพอ โดยมีการตั้งคิวขนาดใหญ่อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า MRT และ BTS ลาดพร้าวนอกจากนี้ยังสามารถใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์ที่กระจายตัวอยู่ตามด้านหน้าของศูนย์การค้าต่างๆได้ด้วยเช่นกัน ในส่วนของรถตู้ครับ สำหรับรถตู้ที่วิ่งผ่านห้าแยกลาดพร้าวนั้น มีจุดจอดรับส่งผู้โดยสารประจำอยู่ที่ด้านหน้าของห้างสรรพสินค้า เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว ซึ่งจะวิ่งไปทางโซนชานเมือง แถบรังสิตและนนทบุรีทั้งหมด ส่วนรถตู้อีกจุดนั้นจะอยู่แถวรถไฟฟ้า BTS หมอชิต ซึ่งจะวิ่งไปยังเส้นทางอื่นๆ ในตัวเมืองกรุงเทพครับ ในส่วนถนนเส้นหลักและทางพิเศษที่เป็นจุดเชื่อมต่อของทางห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ในส่วนห้าแยกลาดพร้าวเป็นจุดเชื่อมต่อของถนนหลากหลายสาย เช่น ถนนพหลโยธิน ถนนลาดพร้าว และถนนวิภาวดีรังสิต ซึ่งเชื่อมต่อไปยังย่านเศรษฐกิจสำคัญอื่นๆของกรุงเทพ อีกทั้งยังมีทางพิเศษดอนเมืองโทเวที่ให้บริการผู้ใช้รถยนต์ส่วนตัว ย่านพหลโยธินลาดพร้าว เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความเจริญรุ่งเรือง และเป็นที่ต้องการอย่างมากในกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะในด้านที่อยู่อาศัย โรงแรม และการศึกษา พื้นที่นี้มีคอนโดที่หลากหลาย และทันสมัย โรงแรมระดับคุณภาพ และสถานศึกษาชื่อดัง ที่ได้รับความนิยมจากผู้คนในพื้นที่และต่างจังหวัด การรวมตัวของสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้ ทำให้ย่านพหลโยธินลาดพร้าวกลายเป็นจุดหมายที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังมองหาชีวิตที่สะดวกสบาย และครบครันในทุกด้านครับ